สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง AVC Cup 2022 การแข่งขันรายการ PPTV วอลเลย์บอลหญิง AVC PNVF Cup 2022 ณ ฟิลสปอร์ตอารีนา เมืองปาซิก ประเทศฟิลิปปินส์ วันที่ 29 สิงหาคม 2565 เป็นการแข่งขันในรอบชิงอันดับที่ 3 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไป 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 25-19 26-24 และ 25-18 ทำให้ทีมชาติไทยคว้าอันดับที่ 3 วอลเลย์บอลหญิง AVC Cup 2022 ไปครอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง AVC Cup 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า โอ้พระเจ้า เซตที่ 2 นำ 23-20 แต่ก็ยังแพ้ มุมมองท่านต่อมาครับ แพ้วันนี้ก็เพราะว่าโค้ชแย่มาก ไม่ใช่นักกีฬาเล่นแย่หรอกนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า น่าเสียดายในเซตที่ 2 ถ้าคุณเอาชนะได้ในเซตที่ 2 สถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปทันที ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ดูจากผลงานของโฟทีเธอคู่ควรไปเล่นในต่างประเทศจริงๆ พยายามเซฟทุกคะแนน ส่วนผู้เล่นคนที่เหลือพังมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้สั้นๆว่า ก็สมควรแพ้แล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ตั้งแต่นัดที่พบกับไต้หวัน มาจนถึงนัดที่พบกับญี่ปุ่น แล้วมาวันนี้อีก ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยมาก ฉันรู้สึกดีใจนะ ที่เล่นได้ขนาดนี้ พยายามดูการเซตบอลของพรพันธ์ แต่บางทีก็ทำได้แค่ยืนมองเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า มันน่าเศร้ามาก มุมมองท่านต่อมาครับ น่าเบื่อ รับบอลแรกได้โง่มาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า พวกเราเหนื่อยล้ามาจากเกมเมื่อวาน โค้ชไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คิมเลียน คือลิเบโรในตำนานที่โง่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ของวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเท่าที่เคยมีมาจนถึงปัจจุบัน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยนะ พวกคุณทำได้ดีแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ หลังจากดูจบ ฉันได้แต่เอามือก่ายหน้าผากแล้วก็คิดว่า บอลแรก คือพื้นฐานของการเล่นวอลเลย์บอล แม้แต่ทีมอ่อน บอลแรกของพวกเขาก็ยังโอเค ทำไมวอลเลย์บอลเวียดนาม ถึงไม่พัฒนาตรงจุดนี้สักที ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าหากเซตที่ 2 ชนะ สปิริตของพวกเราก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ ทำไมถึงเล่นได้ดีแค่ 1-2 นัดแรก แต่พอผ่านไป 2-3 นัด ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า นี่เป็นครั้งแรก ที่ฉันดูวอลเลย์บอลไปแล้วก็ด่าไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามต้องการลิเบโร่ที่แข็งแกร่งกว่านี้ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการรับบอลแรก และเซฟบอลได้มากขึ้น ลิเบโร่ของเวียดนาม เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ยังถือว่าอ่อนมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นักกีฬาของเวียดนามถือว่าเล่นได้ดีแล้ว แต่เป็นเพราะว่า วิธีการใช้งานตัวผู้เล่นของโค้ชมันไม่เหมาะสม คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก นอกจากอยากให้ทันทุยได้รางวัลประเภทบุคคล สภาพร่างกาย ดูอ่อนแอลงไปมาก เห็นได้ชัดว่า สภาพจิตใจของทั้งทีมอ่อนแอลงเมื่อเทียบกับนัดที่พบกับญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แพ้เพราะบอลแรกและสปิริต ส่วนเกมรุกก็ถือว่าโอเคแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ตอนนี้สนใจแค่ว่า สกอร์รวมของ 4T จะเป็นเท่าไหร่ หลังจากจบรายการนี้ และก็หวังว่า 4T จะได้รางวัลประเภทบุคคลนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า คงไม่ได้หรอก ทีมท็อป 3 คงจะกวาดรางวัลไปเกลี้ยง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เซตที่ 2 นำอยู่ 23-20 แต่ก็ยังแพ้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามแพ้ไทยอีกครั้งอย่างน่าเสียดาย พวกเรามีโอกาสเอาชนะได้ในเซตที่ 2 แต่บอลแรกซึ่งเป็นปัญหาเก่า ยังไม่สามารถปรับปรุงได้ทันช่วงเวลาที่สำคัญ ส่วนฝั่งไทย ฟอร์มตกลงไปในเซตที่ 2 ส่วนเซตที่เหลือก็ถือว่าค่อนข้างสบายๆ และเกือบจะเข้าใจทีมเวียดนามอย่างถ่องแท้แล้ว ด้วยเหตุนี้ ทำให้เวียดนามได้อันดับที่ 4 และไทย คว้าเหรียญทองแดงได้ในที่สุด มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้นในเซตที่ 2 คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกคุณทำได้ดีแล้ว กลับไปพักผ่อน และมุ่งสู่เป้าหมายใหม่ต่อไปนะ ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม กับความสำเร็จที่น่ายินดีนี้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แพ้เพราะว่าแต่ละคนรับบอลแรกได้แย่มาก ดูลิเบโร่ของไทยแล้ว เล่นเก่งทั้งสองคนเลย แทบจะไม่พลาดเลย ถ้าหากฉันคำนวณคะแนนได้ ฉันจะให้ลิเบโร่สัก 2-3 คะแนน มุมมองท่านต่อมาครับ แพ้ แต่เล่นได้ไม่ดีเหมือนกับนัดที่พบกับจีนและญี่ปุ่น ยังคงมีความไม่แน่นอนอีกมากมายที่ต้องปรับปรุงสำหรับวอลเลย์บอลเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า วันนี้ทีมเวียดนามเหมือนถูกผีสิง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากคุณเล่นไม่ดี พร้อมกับการใช้แท็กติกที่ไม่ดี คุณก็จะแพ้ ไม่มีอะไรน่าแปลกใจ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดูแล้วรู้สึกโมโหที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ต้องพยายามปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป ถือว่าเล่นได้ดีแล้ว แค่โชคไม่ดีในช่วงท้ายเซตที่ 2 การติด top 4 ได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ดูดีกว่าตอนซีเกมนะ ความกลัวทีมไทยดูจะน้อยลงไป หวังว่าอาเซียนกลางปรีสจะพัฒนาขึ้นไปอีกนะ ปรบมือให้เลย มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าหากคาซัคสถานไม่ถอนตัวออกจากการแข่งขัน และทีมเกาหลีใต้ส่งทีมชุดหนึ่งมาแข่งขัน บางทีอาจจะอยู่ในอันดับ top 6 ก็ได้นะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตอนที่เจอกับทีมจีนและญี่ปุ่น ตีได้เฉียบคมมาก ดูแล้วรู้สึกสนุกสนาน แต่พอเจอกับทีมไทยทีไร เหมือนเอาน้ำไปสู้กับไฟ ไม่มีทางเอาชนะได้เลย การได้อันดับ 4 ของรายการ AVC ครับ มันคือความสำเร็จในขั้นต้น ยินดีกับทีมชาติเวียดนามด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากทีมชาติเวียดนามไปเล่นในต่างประเทศกันทั้งทีม ก็คงจะดีไม่น้อย แต่มันก็คงจะเป็นเรื่องยากในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ เพราะว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทย จะเล่นไปจนถึงอายุเกือบ 40 ปี เมื่อถึงเวลานั้น ทีมเวียดนามก็คงจะเปลี่ยนไป 2-3 รุ่นแล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เวียดนามจะยังคงแพ้ไทยไปอีก 2-3 ปี ทีมชุดนี้มีอายุเกือบจะ 30 ปีแล้ว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า อายุเพิ่งจะ 20 21 23 24 และ 25 ปีเองนะ แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า เวียดนามจะยังคงแพ้ให้กับทีมไทยไปอีกยาวนานเลย เพราะว่าทีมเยาวชนไทยถูกส่งออกไปแข่งขันในต่างประเทศ ตั้งแต่ U17 U18 U19 และ U23 ส่วนเวียดนามเล่นอยู่แต่ในประเทศของตัวเองเท่านั้น ไม่เคยไปแข่งขันในเกมระดับนานาชาติเลย ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า คุณไม่เห็นการพัฒนาบ้างเลยเหรอ แต่ผมเห็นการพัฒนานะ สู้กับทีมไทยได้ไม่น่าเบื่ออีกแล้ว จากนั้นเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ทีมของพวกเขาไม่ใช่ชุด full team ถ้าหากทัดดาวกับอัชราพรกลับมาเมื่อไหร่ก็คงจะไม่ชนะหรอก แล้วเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า แต่นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกับทีมชาติชุดใหญ่ของไทยแล้วนะ โดยทั่วไปแล้ว ทีมไทยนั้นดีกว่าพวกเรามาก แต่ผมเห็นว่าทีมเวียดนามนั้นพัฒนาขึ้นเมื่อเล่นกับทีมไทย ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit SMM Volleyball และ AVC Asian Volleyball Confederation ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง AVC Cup 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ